ฝนตก สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง เข้าในเมือง สิไปซื้อน้ำมันเนาะพี่น้อง เตรียมลงนาแล้ว เพราะว่าย่านฝนตก นี่แป๊บเดียวสิฮอดในเมืองนี่นะ ฝนเขาเจ้าดีเนาะเฮ้ย
แม่น เบิ่ง
แต่แถวบ้านเฮาน่ะแดดเด้
น้ำเต็ม
แถวบ้านเฮาน่ะบ่มีฝน ที่พี้น่ะตกอยู่คู่มื้อๆ
มีแต่ครึ้มซื่อ
เมื่อวานนี่ก็ตก มันตกเป็นบางบ่อนเป็นบางพื้นที่เนาะ
เฮาบ่ตกสองมื้อเลย
น้ำมันมันบ่ทันแพงเนาะ
แม่น
เลยว่าสิพากันไปซื้อ อีกอย่างเงินกีบก็เฟ้อหนัก หลายคนว่าเป็นหยังสาวหลอยเว้า เวลาถ่ายคลิปคือเสียงสั่น เวลานั่งรถแหละเสียงมันเป็นคลื่น เสียงมันสิสั่นจังซี่เด้พี่น้อง
ฝนเต็มเลยพี่น้อง
ทางกลางรถแล้ว
ตกบ้าน ตกแต่บ้าน
สิซื้อน้ำมันเมือเกียมไว้ แต่ว่าบ่ทันได้ซื้อพอดอกเนาะ ยืมกระตุกของยายมามา มื้อเมือเฮือนปู่น่ะลืมเอากระตุกมา ซื้อมาก่อนเนาะ
โอ้ ชีวิตไทยพี่น้อง
แม่น
ตอนซื้อมันสามารถมันลงเด้
เย้
7,000 เลย
17,000 เนี่ยตอนนี้
7,000 เท่าไหร่
โอ้ ฝนตกเลย บรรยากาศดีแท้ดีว่า มื้อนี้วันเสาร์เนาะ
บรรยากาศโคตรดีเลยเนาะ
มากันสองผัวเมียพี่น้อง สิมาซื้อยาดีเจ็บท้องให้หมูแน่ แล้วก็เลยมาซื้อน้ำมันไว้สิลงนาเนาะ เทื่อว่าฝนมันตกเทิงลงมา เฮาสิได้เอากล้าก็มีเลยเนาะ เพราะฉะนั้นน้ำมันต้องเตรียมพร้อมพี่น้อง
น้ำมันก็ต้องเตรียมพร้อม เพราะว่าเผื่อได้ขนนั่นเด้ ขนฝุ่นอีกเด้ เฮายังบ่ขนฝุ่นเลย
แม่น มื้ออื่นก็สิพากันเมือขนฝุ่น หมูเจ็บท้องมื้อนี้
หมูน้อยมันเจ็บท้องง่ายเนาะ
แม่น ข้าวออกมาก่อนจั่งซื้อน้ำมันเนาะ
ออกมา พอดีสิได้กลับบ้านเลยเนาะ เอาเบิ่งจักลิตรเท่าใด ประมาณ 17,000 กว่า 18 ก็ขึ้นมาจัก
จ้า
ใกล้สิลงนาแล้ว ส่วนหลายอยากขึ้นเด้อพี่น้อง น้ำมัน แต่ละเทื่อเด้
เขาเขตข้างทางนะพี่น้อง เขาเจ้าฮื้อออก เขาเจ้าสิเฮ็ดทางใหม่
สิเพิ่มอีกเลน
แม่น
เป็นสองเลน
ทางสองเลน ท่านบ่ได้ฮื้อบ่
เขาเจ้าว่าสิรื้ออยู่นะ
ก็ยัง
เห็นว่ารื้อเบิดสองเหรอ ได้ยินเขาเจ้าว่ารื้อเบิดสอง เพราะว่าดินมันเป็นดินของเอกชนเลย มันจะสิรื้อ
ของรัฐ ได้อยู่
ได้แล้ว
ได้ไหน
นี่
นี่ ยาดีเจ็บท้องหมูน้อย เท่าไหร่เนี่ยนะ
200 บาท
เออ บ่ได้ซื้อสะแลงมันบ่
สะแลง 10 บาท
ซื้อเข็ม
มีแต่สะแลง บ่ได้เอาเข็ม
เออ อันสะแลงอันนี้ เฮามาฉีดใส่ปากมันเป็นอันนี้
เขาเอิ้นยาแบบกรอกปาก
ยาอันเฮาฉีดใส่ปาก 1 ซีซีบ่เอ้ย
บ่ แล้วแต่หมูแบบน้อย คันหมูน้อยก็ 1 ซีซี
หมูเฮาน้อย
เฮากรอกปาก 1 ซีซี คันว่ามันบ่เซาก็เช้าแลงนะ
แม่น มันเจ็บท้อง
ฉีดให้ตอนเช้า
เฮาพาซื้อเสียเมือหยอด มันเจ็บท้อง บ่มียาหยอดตอน หมู่เอามาให้หยอด เพราะหมูเขาก็เจ็บ หมูเขาได้ลูกเขาก็
เอาเมือ
เอาเมือ เอามาซื้อ ไป ปุ๋ยหมัก ฮ้านน่ะมีบ่เนาะ
บอกเรทวันนี้ทีสิ
1,100
1,100 น่ะเท่าใด
538,000
ป๊าดติโธ่
ขึ้นเลยเนี่ย
ขึ้น
นี่แหละเงิน
มื้อนะเฮาแลกกัน 30 เนาะ 530,000 พี่น้อง มื้อนะ บัดนี้ขึ้นไปอีก 8,000 กีบ จะบ้าตายพี่น้อง เงินกีบเฟ้ออีกแล้ว เงินกีบเฟ้อ เงินเหรียญลง เงินบาทขึ้น
สิไปเปลี่ยนเป็นใช้เงินหยวนคือเจ้าเว้าอีหลี ใช้บ่เป็นได้ ใช้เงินหยวนนี่ นี่เงินนะ สิไปซื้อน้ำมันกันปะ
เอ้ย พี่น้อง ลอยเนาะ
เออ แสงจันทร์นางฝากซื้อจอกแน่ปะ
ไป <laughs> หน้าตาของคนเงินกีบเฟ้อ พี่น้อง คนใช้เงินกีบสิเข้าใจ
ไปเบิ่งราคาน้ำมันกันเนาะพี่น้อง ว่าสิเท่าใด น้ำมันรถไถนี่นะ น้ำมันกาซวลนี่
ไปพี่น้อง ไปเบิ่งกันเนาะ ดีเซล
ดีเซล
แม่น ไปเบิ่งกันพี่น้อง ว่าสิต่างจากไทยหลายบ่
ດຽວເຮົາໄປຊື້ນ້ຳມັນເນາະ ຝົນຊິມາອີກເລີຍ.
ຊິມາອີກເນາະ.
ເຂົາເຈົ້າຫຍັບເຂົ້າເສຍທາງ ມັນກໍກວ້າງໜ້ອຍ ຫຍັບຂ້າງດຽວບໍ່ຈັກ ເພາະເສຍທາງສອງເລນເດ້. ນີ້ຮອດປ້ຳນ້ຳມັນແລ້ວ ຊິມາຊື້ນ້ຳມັນລົງນາກັນ. ເຢ້.
ລົງ.
ມັນລົງບໍ່? ເບິ່ງ ເອົາ ເບິ່ງກ່ອນ ມັນຊິໄດ້ຈັກລິດເນາະ. ຊິໄດ້ໄປປ່ຽນເງິນມາໃສ່ລົດ ເຕີມລົດໃຫຍ່ເລີຍ ລືມປ່ຽນເງິນໃໝ່ເພີ່ມ. ຮະ? ຈັກຕຸກນີ້ ຈັກຕຸກຈັກລິດບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ປະມານ 30
ມັນ 30 ກວ່າແລ້ວ. ເອີ ຢືມຕຸກຍາຍມາມາ.
16,600.
33 ລິດ.
33.
ພໍດີເຕັມ ພໍດີຈະເຕັມຖັງ. ເອີ
ດີເຕັມ 35 ລິດ ດີເຕັມເລີຍ 33 ລິດ.
ເຈົ້າໄປປ່ຽນເງິນມາໃສ່ນ້ຳມັນລົດໃໝ່ເດີ.
ບໍ່ ຄັບ
ເພາະມັນຊິໄດ້ສູງເນາະ.
ໄປ
ໄປ ໂດຍ ພໍດີທ່ຽງເນາະ ທ່ຽງ
ກວ່າໆ ຈັ່ງລອຍຫິວເຂົ້າ.
ກິນເຂົ້າບໍ່?
ບໍ່
ມາກິນຢູ່ເຮືອນເນາະ.
ຂາຍແຕ່ນ້ຳມັນລົງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລົງບໍ່ເອີຍ? ທີ່ເທົ່າໃດກໍ?
16,600.
16,000
640 ຫຼື 30 ກີບ.
30
ລົງຫຼາຍຢູ່.
ເປັນເງິນບາດກໍຊິຕົກຢູ່ປະມານ
10,000 ກໍ 20 ບາດເນາະ ບາດນີ້ 15 ມັນກໍ 30 ກວ່າບາດ 30,000 ກີບ
ປະມານ
ປະມານ 37 ບາດ.
ປະມານລິດ 37 ບາດເນາະ ນ້ຳມັນລົດໄຖນະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າໄປ 33 ລິດ
ພີ່ນ້ອງ ປະມານ 35 ຫຼື 36 37 ນີ້ແຫຼະ ແຖວໆນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຖ້າຕີເປັນເงิນບາດນະ ນ້ຳມັນດີເຊວ
33 ລິດ.
ແຕ່ວ່ານ້ຳມັນນັ້ນ
ໜ້າຈະນະປະມານ 40 50 ລິດກໍພໍແລ້ວ ພໍ
40 ກໍເຫຼືອ ຫຼື 30 ປາຍ 40 ກໍເຫຼືອ.
หารเคิ่งนะปีนี้เนาะพี่น้อง ใบเตยก็มีครอบครัวแล้ว ปุ๋ยก็หารเคิ่งนะ
ต้องคนละครึ่ง
ปีแล้วนี่คันแม่นไร่น่ะ ลุก เพราะเฮาจ้างเนาะ ดำ ทั้งหลกทั้งดำ เบิดหลายเติบเด้พี่น้อง บาดมันนาหลุบมันผัดดำไวบ่ได้เด้ มันหลุบโพด นามันอ่อนนะ 3 มื้อก็ยังดำได้อยู่ มันเลยดำบ่ไวเนาะ เพิ่นสิหลกขาขึ้น มันจูบขานะจนวินหัว
บ่แม่นสิเว้าพี่น้อง
เนาะ เว้าอีหลีพี่น้อง
บอยกับสาวหลอยนี่เฮ็ดนา เฮ็ดนาสองทุ่งเนาะ เออ สามทุ่ง บัดนี้เฮ็ดอยู่นี่ผัดนาหลุบ มันก็อ่อนครับ ปักสบาย แต่ว่าย่างยาก ปวดขา แม่น บัดมาทางพี้บัดว่าโป้มืออยากหัก มันแข็ง
เพิ่นดำลงนั่นเนาะ เพิ่นเคยดำนาอ่อน
แม่น ทางนี้เพิ่นเคยดำนาอ่อน ปักลงมาแฮง โป้มืออยากหัก บัดนี้นามันแข็ง
มือเพิ่นอยากออก ที่เจ้าเพิ่นเคยดำนาเพิ่นอ่อน
ดำไวบ่ได้พี่น้อง ทางนี้บ่ถนัด
แต่อยากหัวเนาะ
บ่เคยดำนาแข็ง สาวหลอยก็บ่เคยดำนา นาหลุบ มัน
หลกขาก็บ่ไปอะไรวะ
อ้าว ผู้หนึ่ง
ทุกคนสิบ่เคยเด้
มันเป็นตาหัวพี่น้อง
สิมาเปลี่ยนเงินไปใส่น้ำมันรถใหญ่
นี่แล้วก็สิเมือพี่น้องเอ้ย พร้อมน้ำมันลง เห็นไหมนี่
1,538,000 บ่ได้ซื้อหยัง ได้ปุ๋ยให้อีแม่กับน้ำมัน จอกแสงจันทร์บ่ได้พี่น้อง มันมีแต่จอกอะนะ มันบ่มีจอกที่เพิ่นอยากได้ มันอึด หายากเนาะ เพิ่นยังลงไปเปลี่ยนเงินอยู่ เฮ้ย คือรวยแท้ เป็นแสนๆ 500,000 พุ้นเด้นี่ ซื้อรถอันต่ำได้คันหนึ่งเนาะพี่น้อง 500,000 ไปซื้อรถเลย
ຊື້ລົດອີ່ຫຍັງ? ລົດອີ່ຫຍັງ?
ຣີໂວຕ່ຳອັນນີ້.
ລົດຕ່ຳແຊນ.
ຝົນຊິມາອີກແລ້ວ ຕອນນີ້ຄອຍຕົກຢູ່ບ້ານໄດ້ໄໝເນາະ. ນ້ຳມັນກໍຕຽມພ້ອມແລ້ວຈ້າ ມື້ອື່ນເຮົາຊິມາຂົນຝຸ່ນກັນເນາະ.
ຕຽມພ້ອມແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ໂງ່ເລີຍ. ຊື້ນ້ຳມັນຕຽມລົງນາກັນພີ່ນ້ອງ ເພື່ອນ້ຳມັນອັນຮອດຍາມນານ້ຳມັນຊິຂຶ້ນຢູ່ ເພາະວ່າຮອດຍາມຕົກກ້ານະ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ມັນຄົນຍັງບໍ່ໄປຊື້ຫຼາຍເດ້.
ມັນແລ້ວນ້ຳມັນຂາດແຄນລະຄົນ
ບໍ່ຂາດ
ນ້ຳມັນຂາດ ບໍ່ ສົມມຸດມັນຊື້ແລ້ວນະ ມັນຂາດແຄນແລ້ວມັນຊິແພງ.
ມັນບໍ່ຂາດ ແຕ່ວ່າມັນຊິແພງຢູ່ ສະຫຼອຍວ່າ.
ແລ້ວ ແຕ່ວ່າຂໍ້ອ້າງຂອງການແພງນະ ຄືຂາດແຄນ.
ແຕ່ເຣດເງິນມັນຂຶ້ນນັ້ນເດ້ເນາະ ເກົ່າ ປີແລກນີ້ບໍ່ຈື່ວ່າລິດເທົ່າໃດ ປະມານ 20 ພັນ ສະຫຼອຍຈື່ໄດ້ຕອນຄືວ່າປະມານ 20 ພັນ.
19 ຕອນ
19 ພັນ ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ.
ປະມານ
ປະມານນີ້ເນາະ 19 ພັນ ເກືອບລິດລະ 40 ບາດເນາະ ປີແລ້ວ.
ເກືອບ
ແພງເດ້. ປາດ ຄຶ້ມຟ້າເມືອຝົນມາແລ້ວ ແຕ່ຢ້ານເດ້ເອີຍ ເປັນເຄົ້າມາແລ້ວເນາະ. ບ້ານເຮົາຈັກວ່າຕົກ ຈະເບິ່ງເບິ່ງຂາວໂພຍ. ປ້າເມືອ
ຊິມາຕົກຕອນນີ້.
ເມືອກິນແກງໜໍ່ໄມ້ອີ່ແມ່ເນາະ.
ເມືອພີ່ນ້ອງ.
ອີ່ແມ່ອັນຫັກໜໍ່ໄມ້ ພາກັນສະລະແກມື້ເຊົ້ານີ້ເດ້. ພີ່ນ້ອງຈ້າ ດຽວມາຮອດນີ້ຊິໄດ້ເກັບພາບບັນຍາກາດໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຕຽມນ້ຳມັນລົງນາກັນແລ້ວ ໄຖຫຸດເດ້ບັດນີ້.
ຖ້າເບິ່ງພີ່ນ້ອງວ່າຊິມ່ວນຫຼືຊິມັນຈັ່ງໃດ ໄດ້ນ້ອງເຂີຍໃໝ່.
ແມ່ນ ໃຊ້ແຮງງານນ້ອງເຂີຍບໍ່?
ເອີຍ
ແຮງກະນ້ອຍຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຜູ້ນ້ອຍຜູ້ຈ່ອຍ.